ผมเอาเป็นกะเพราหมูไข่ข้น
แฮมเหรอคะหรือปูอัดดี
วัด
ปูอัด
โอเค
มีข้าวผัดคนเลย
ก็เนี่ยเอาไหม
คล้ายๆกันเหรอเขาไม่เอา
โอเคแล้วก็เอาเป็น เอาข้าวเมื่อกี้สั่งข้าวแล้วก็เอา เป็นชาเขียวปั่นแล้วกัน
ชาเขียวปั่น
จ้ะ
ลาเต้เป็นปกตินะคะ ค่ะ
ฮิปปี้คาเฟ่
แล้วก็อย่าลืมกล้วยหอมทอด
Just order
ค่ะ ราดช็อกโกแลตค่ะ
green tea frappe
ไม่เอาไอติมนะคะไม่เอาค่ะ
and pork basil with ไข่ข้นเขาเรียกอะไร It's like omelette. We'll see. Check this out. This is a hippie cafe Yasothon Thailand. อ่ะ นี่เป็นกะเพราไข่ข้นครับ This is chicken basil which is like คล้ายๆomelette ครับ and I can see mushroom, carrots, pork, crab, basil, okay. And jasmine rice. ได้ทำไมจะไม่ได้ It's sweet. I can say sweet. ครับรีบถ่ายตอนนิดนึงครับมันติดเพลงครับเราต้องรีบถ่าย นิดนึงนะ เพลงมีลิขสิทธิ์ เห็นหัวไหม จะอร่อยนะรวมๆก็โอเค นี่ครับเขาทำเป็นเหมือนไข่เจียวเงี้ย สุดยอดเลย
เพลง
ฮิปปี้คาเฟ่ Yasothon เรียนมา And it is fried banana. Boy. You can see that banana with chocolate sauce and deep fry. It's like dessert. This is good. Not too sweet. I like it. นี่อร่อยว่ะ ก็นี่คือชาเขียวครับร้านฮิปปี้คาเฟ่ at Yasothon ครับ It's quite sweet. เดี๋ยวรอผัดกะเพราแล้วกัน ว่าหวานไปหน่อย